สวัสดีจ้าทุกคนจ๋ามาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะวันนี้ยายได้ต้มไก่จ้ะมาจ้ะมากินต้มไก่นำยายอืมเทแบบนี้เลยเพียเห็นบ่ต้มไก่บ้านจ้าอืมต้มไก่บ้านเด้อทุกคน ไก่เหนียว มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำยาย เห็นบ่ยายอยากกินอยากซดน้ำมันฮ้อนไหมอืมอยากซดน้ำมันฮ้อนเห็นบ่เอานี่จะได้เห็น นี่แบบนี้เลย มีแจ่วกินน้ำแจ่วส้มแจ่วพริกป่นบ่เห็นบ่อยากซดน้ำมันฮ้อนไหมจ๊ะมามามากินนำยายต้มไก่ต้มไก่บ้านอืมมีแฮงต้มส้มแล้วคืออยากซดฮ้อนๆรู้สึกแซ่บอืมอืมพริกโดดนำอืมสุดยอดเลย กินกับข้าวสวยได้จ้ะมาได้จ้ะเด้อกินนำยายขอใส่มือเด้อให้อืมกินกับข้าวสวยมาเนี่ยอืมไม่แจ่วนำคืออยาก อยากซดฮ้อนๆอืมเป็นไก่บ้านจากไก่เหนียว ต้มจนเติบค่อยเปื่อยอืมอืมมีแฮงเหมือนคนมาซดน้ำนี่แหละไงแซ่บแซ่บมีแฮงเห็นมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำยายอืม แซ่บมาก ใส่กระดูก สมอยากคืออยาก กินแค่นี้เลยมันเนี่ย ไม่ยังครับ ฮะ ตีนไก่ แซ่บมากไม่แห้ง อืม อืม แซ่บครับ อยากอันใดก็กินอันนั้นเนาะจ้ะ อืม ต้มไก่บ้านไก่เหนียว ต้มโดนน้อยนึง ไม่แห้งค่ะ อืม ตอนอันนี้ซดแกงดีดี อืม <laughs> ก็ดีครับ เอ้า อืม แจ่วส้ม อืม อืม กินไก่ได้แทะกระดูกมันแสบด้วยจ้ะทุกคน อืม อืม ส้มพอดีกิน มันจะเด้อแซ่บๆนำกัน ต้มไก่ ต้มไก่ซดน้ำมันฮ้อน ไม่แห้ง แซ่บมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามด้วยจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลายๆจ้ะ อืมขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะจ้ะเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อฝากเพจยายเพียวกินแซ่บเอาไว้นำแน่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า